ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายประสงค์ นุรักษ์สมาชิกวุฒิสภาปฏิบัติหน้าที่ผู้แทนปวงชนชาวไทยครับ คือในระหว่างนี้นะครับโอกาสของการที่จะ ให้พี่น้องประชาชนแสดงความคิดเห็นทางการเมืองและสิทธิในการที่จะแสดงการชุมนุมกันมีโอกาสสูงมากและบางครั้งการชุมนุมกันในการแสดงความคิดเห็นนั้นอาจจะเป็นการเห็นด้วยกับทางนโยบายของรัฐบาลบางทีก็ในทางตรงข้ามกับรัฐบาลว่าผมมีความเป็นห่วงครับว่าอยากให้รัฐบาลมีความมั่นใจในการที่จะปกป้องคุ้มครองดูแลผู้ชุมนุมเหล่านั้นในการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญที่ชัดเจนเพื่อจะเป็นหลักประกันต่อสังคมโลกว่าประเทศไทยเป็นประเทศประชาธิปไตยและมีการให้สิทธิเสรีภาพแก่ประชาชนอย่างเต็มที่โดยไม่ละเว้นว่าการแสดงออกนั้นการชุมนุมนั้นจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลนะครับ อีกประเด็นหนึ่งครับท่านประธานที่เคารพครับผมได้ลงแวะเยี่ยม ค่ายผู้ประสบภัยหลายแห่งครับครั้งสุดท้ายผมได้ไปที่สถานกีฬาแห่งชาติหัวหมากผมได้ไปแวะเยี่ยมผู้คนที่นั่นว่าผมขอชื่นชมครับที่การกีฬาแห่งประเทศไทยได้มีการเปิดรับบริการในลักษณะนั้นและโดยเฉพาะผู้พิการและผู้สูงอายุผมได้พูดคุยกันหลายท่านท่านทุกคนบอกว่าสถานกีฬาหัวหมากได้ให้การดูแลเป็นอย่างดีผมขอขอบพระคุณไปอย่างสูงแต่ในขณะเดียวกันครับผมก็ได้รับการหารือจากผู้ซึ่งอยู่ในค่ายในศูนย์อพยพว่าบุคคลบางคนเนี่ยเป็นโรคติดต่อและเช่นไข้หวัดเป็นต้นซึ่งสามารถจะติดต่อง่ายแล้วก็นอนรวมกันพักรวมกันในบุคคลจำนวนมากในสถานที่แห่งนั้นซึ่งอาจจะเป็นที่มาของการที่จะนำมาซึ่งโรคติดต่อได้อยากจะให้ทางสถานผู้ดูแลผู้ลี้ภัยทุกแห่งครับได้มีการตรวจสอบและสำรวจในเรื่องเกี่ยวกับผู้ที่อพยพมาแล้วก็มีโรคบางอย่างซึ่งมีแนวโน้มในการที่จะกลายเป็นโรคติดต่อได้ช่วยป้องกันเพราะว่าถ้าหากว่าการที่จะต้องให้โรคติดต่อเผยแพร่ออกไปแล้วการใช้เงินในการที่จะดูแลมักจะมากขึ้นและเป็นปัญหาแก่พี่น้องประชาชนมากขึ้นผมหวังว่าทางหน่วยผู้ดูแลผู้อพยพทุกหน่วยจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้ตามมาด้วยครับขอขอบพระคุณท่านประธานครับสวัสดีครับ